เกาหลีใต้ประกาศชัดเจนทุกคนค่ะว่าไม่เอากัมพูชาอีกแล้ว ล่าสุดนะทุกคนได้ดูข่าวเมื่อเช้านี้ทางสื่อไทยนะคะ ได้บอกว่าเกาหลีใต้ตัดขาดจากกัมพูชาและห้ามพลเมืองของเกาหลีใต้เข้าประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากว่ามีความนะคะเสี่ยงหลาย เพราะว่าคนเกาหลีนี่ที่เข้าไปในประเทศกัมพูชานี่มีการหายตัวไปนะคะ และที่นี่หลังจากที่เกาหลีออกมาแบนแรงงานนะคะ 50,000 กว่าคนนะคะ ที่อยู่ใน แบนแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีนี่ 50,000 กว่าคน และหนำซ้ำนะคะทุกคนยังมีคนเกาหลีบ่พอใจที่คนกัมพูชาเนี่ยมาประท้วงให้กับไทยแต่ในประเทศของเกาหลี สร้างความบ่พอใจและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนเกาหลีนะคะทุกคน และคนเกาหลีก็เลยบ่พอใจเนื่องจากว่ามีหลายเหตุหลายปัจจัยมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่ว่าจะเป็นนักศึกษาเกาหลีนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวคนเกาหลีที่เข้าไปในกัมพูชาแต่หายตัวไปนะทุกคน แล้วยังมีอีก 80 ถึง 100 คนที่ยังบ่สามารถติดต่อได้ในกัมพูชา งานนี้บอกได้เลยว่าเขมรจนหนทางแน่ๆนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเกาหลีใต้เอาจริงเอาจัง โอ้ย สมน้ำหน้าบ่ละบาดนี่ ปากดีปากเก่งนะทุกคนค่ะ ตอนแรกเนาะประชาชนของคนเขมรไปแหกปากทุกคน แหกปากกลางถนนหนทาง อยากจะให้คนเกาหลีนี่เห็นใจช่วยเหลือนะทุกคนค่ะ แต่ว่าประชาชนคนเขมรเนี่ยอยู่ในเกาหลีเนี่ยกลับไปทำร้ายร่างกายคนเกาหลีอยู่ในเกาหลีนะทุกคนค่ะ ดูคิดเบิ่งว่าพฤติกรรมแบบนี้นะทุกคน ยังมีหน้าไปขอให้เกาหลีนี่ซอย แต่สุดท้ายนะคะเฮ็ดกับเกาหลีสารพัดนะคะ จนกระทั่งนายกของเกาหลีนี่ออกมาประกาศเลยว่า ห้ามคนเกาหลีเนี่ยเข้าไปประเทศกัมพูชา โอ้โห เดี๋ยวน้องแพรวาสิพาไปเบิ่งเรื่องราวนะทุกคนค่ะ งานนี้เขมรต้องมีหนาวแน่นอน เพราะว่าล่าสุดเกาหลีใต้เอาจริงนะคะทุกคนค่ะ ไม่ยอมเขมรแล้วค่ะ หลังจากที่มีคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เจ้าเกาหลีใต้เนี่ยค่ะ แบนแรงงานเขมรตั้ง 50,000 กว่าคนนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ เกาหลีใต้ทนพฤติกรรมของคนเขมรไม่ไหวทุกคนค่ะ งานนี้เลยออกมาโจมตีแบบซึ่งๆหน้าเลย เพราะว่าด้านคนเกาหลีใต้นะทุกคนค่ะ ได้หายไปในกัมพูชาเนี่ยจำนวนเกือบจะเป็นร้อยๆคนนะคะ บอกได้เลยค่ะว่างานนี้เกาหลีใต้จะไม่ยอมทนให้ เขมรอีกแล้วหรือว่ากัมพูชาเองนะทุกคนเกาหลีใต้โจมตีเขมรช่วงนี้เกาหลีใต้ออกมาโจมตีเขมรอย่างหนักหลังมีข่าว เกาหลีใต้หลายคนหายตัวไปที่กัมพูชานะคะนายกออกมาแฉเองว่ากัมพูชาคือเมืองแห่งอาชญากรนะทุกคนค่ะมีแต่การหลอกลวงสแกมเมอร์นะทุกคนการลักพาตัวนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวเนาะซึ่ง ตอนนี้นะคะเกาหลีใต้เขาเอาจริงเอาจังเนื่องจากว่าทางรู้แล้วว่า ฝั่งกัมพูชาเนี่ยคะเป็นสแกมเมอร์ที่ ใหญ่มากแล้วก็พยายามที่จะชักนำหรือว่าหลอกลวงนะคะเอาคน หลายๆประเทศเนี่ย ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ งานนี่ละกัมพูชาเอ้ยพ่อใหญ่วุ้นเส้นเอ้ยจะบ่มีบอลยูแน่ๆนะทุกคนค่ะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเกาหลีใต้นะเกาหลีใต้เนี่ยกฎหมายเขาเคร่งครัดมากนะทุกคนค่ะเนาะสุดยอดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
최근 캄보디아에서 한국인 대상 취업 사기와 납치, 감금, 고문, 살해 등 강력 범죄가 이어지는 이른바 캄보디아 범죄도시 사건과 관련해 외교부에 총력 대응을 지시했습니다. 대통령실 관계자는 어제 이 대통령은
นะคะอันนี้คือจะให้ดูอีกนะคะ
อันนี้นะคะเป็นภาพเกิดนะคะที่กรุงโซลเกาหลีใต้นะคะเมื่อหนุ่มเกาหลีนะคะบุกไปที่ร้านของชาวเขมรที่ไปเปิดอยู่ในเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ทำร้ายชาวกัมพูชานะคะชาวเขมรเจ้าของร้านนั่นเองซึ่งเขาไม่พอใจที่คนเขมรเนี่ยไปทำร้ายคนของประเทศเขานะคะแล้วก็การถูกเกลียดชังหรือว่าการถูกเกลียดนะคะเริ่มขยายวงกว้างในเกาหลีใต้อย่างมากเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนแยกตัวออกไปนะคะ
มีหลายเรื่องราวนะทุกคนที่เขมรทำกับเกาหลีใต้ก่อนไม่ใช่ว่าเกาหลีใต้จะไปลุกลานคนเขมรนะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คนเขมรใช้กับประเทศไทยทุกคนจนกลายเป็นความเคยชินเนาะและเอาไปใช้กับประเทศอื่นๆซึ่งนะคะคนหลายประเทศเขาไม่ได้ใจดีเสมอเหมือนกับไทยนะคะแต่ทีนี้นะคะเจ้าเกาหลีใต้เนี่ยไม่ยอมนะเขมรเลยต้องเจอศึกหนักจากเกาหลีใต้ แล้วล่าสุดเกาหลีใต้ก็จะไม่ยอมนะคะเพราะว่าเขมรทำคนเกาหลีใต้ก่อนแล้วยังมาเรียกร้องขอความเห็นใจจากเกาหลีใต้อีกมันใช่ไหมมีแต่เขมรเท่านั้นแหละที่กล้าทำแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้อีกพร้อมๆกันค่ะ
เอาละครับพี่น้องกัมพูชาประท้วงไทยที่เกาหลีกะจะให้เกาหลีใต้ช่วย แต่โดนเกาหลีใต้ตอกหน้าอย่างหนัก เรื่องประชาชนเกาหลีใต้ไปเที่ยวกัมพูชาแล้วถูกลักพาตัว เกาหลีใต้โมโหอย่างมาก ที่นักเรียนเกาหลีใต้ไปเที่ยวกัมพูชาแล้วถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วไม่ออกมารับผิดชอบแต่อย่างใด แถมกัมพูชาทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้ และยังมาประท้วงขอความช่วยเหลือ ตอนนี้เกาหลีใต้ยกระดับตัดแข้งตัดขากัมพูชาแล้วครับ เอาละครับ
เห็นไหม พฤติกรรมแบบเนี้ยต่ำทรามมากและมีแค่ กัมพูชาหรือเปล่าที่กล้าทำเนาะเพราะว่าข่าวนี้นะคะ ทุกคนมันดังมากนะ มันแพร่กระจายออกไปหลายๆพื้นที่นะ ที่พูดมาเนี่ยคือมันมีหลายเหตุการณ์มาก นะคะ ที่เกาหลีใต้จะไม่ยอมและจะบ่ทนกัมพูชาอีกต่อไป คือเอาจริงเอาจังกับกัมพูชาเลยจะตัดขาดเลยนะทุกคนค่ะ คือเกาหลีใต้บุกกัมพูชาช่วย 80 ชีวิตนะทุกคนที่ติดอยู่ในนอลอโอ้โห เราฟังแล้วรู้สึกแบบ โห นี่ กัมพูชา ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้สนใจไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย กลากนะทุกคนปากดีปากเก่ง แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นจริงๆเนาะ
รบพิเศษบุกเขมร ทหารกองกำลังพิเศษบินด่วนกัมพูชา ตามหาพลเมือง 80 คน หลอกลวง ลักพาตัว ทรมานร่างกาย เปิดปฏิบัติการนำตัวกลับบ้าน พลเมืองเดือดร้อน โลกต้องรู้ ตกใจ กดไลค์ติดตามเลย
เนี่ย มีแต่ข่าวที่ กัมพูชา เฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีและก็บ่เหมาะสมเนาะอันนี้คือเฮาฟังแล้วแบบโอ้โห สุดยอดว่าเขากล้าเฮ็ดเนาะนี่นะคะเขากล้าเฮ็ดจริง ๆ เลยบ่มีความละอายบ่ได้มีความเกรงปานนี้นะคะ คนกัมพูชานี่ยังพากันแหกปากร้องขอความยุติธรรมจากชาวโลก และบ่เบิ่งพฤติกรรมและการกระทำของคนกัมพูชาเอง ที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านเนาะโอ้ยรู้สึกละอายใจแทนจริง ๆ นะทุกคนค่ะ เขาบ่ละอายใจแทนแหน่บ่เนาะอันนี้คือ ขนาดว่าแอดมินอยู่ป่าอยู่เขานะ ก็ยังรู้สึกว่า โอ้โห ความไร้ศีลธรรมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์เนาะแต่ว่าขาดศีลธรรม ขาดการศึกษา เขาก็ไม่ได้อยู่ป่าอยู่เขานะทุกคนเขาก็อยู่ในที่ที่แบบว่าอ่ะเจริญนะเนาะบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่เจริญแล้วอ่ะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ด้านความคิดด้านการศึกษา สู้แพรวาที่อยู่ป่าก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยคิดเอาแค่นั้นล่ะนะคะ เป็นจังไดล่ะ สุดท้ายกะหนีบ่พ้นเนาะหนีบ่พ้นนะคะ เพราะว่าเกาหลีใต้ได้ออกมาแฉ ได้ออกมาโพสต์ทุกคนค่ะว่า เขมรเนี่ย มีจุดจบที่ไม่สวยแน่นอน เพราะว่าพฤติกรรมและการกระทำของคนเขมรเนี่ย เฮ็ดให้โลกได้ฮู้เองว่าเขามีนิสัยและพฤติกรรมบ่ดีนะทุกคนค่ะ มีพฤติกรรมบ่ดีและโหดร้ายเนาะ ทารุณคนอื่นนะคะ และบ่สนใจใยดีว่าคนอื่นนะคะ ประชาชนคนอื่นเขาจะเป็นแนวใด คือเนาะ บางคนพ้อวุ้นเส้นนี่เขาอาจจะคิดว่า เขาบ่ได้สนใจประชาชนของเขา เขาบ่ได้แยแสประชาชนของเขาเนาะ เขาก็เลยอาจจะคิดว่าประเทศนั้นๆ จะเป็นนิสัยและก็สันดานคือเขาหรือบ่ แต่ว่าซึ่งแตกต่างกันมันมาก โดยเฉพาะฝั่งไทยนะทุกคน ยิ่งประชาชนคนไทยนะ ถ้าหากว่าเกิดอิหยังขึ้น คนไทยเขาก็จะให้การช่วยเหลือ และยกตัวอย่างคือเกาหลีเนาะ เกาหลีก็บ่ยอมทุกคน คือล่าสุดเลย เกาหลีนี่ออกมาประกาศเลยว่าห้ามให้คนเกาหลีเดินทางเข้ากัมพูชาเด็ดขาดทุกคนค่ะ คือเขาบ่ให้ประชาชนของเกาหลีนี่เข้าไปกัมพูชาเด็ดขาด เพราะว่าบ่ไว้วางใจและกะคือเว้าง่ายๆ คือจะตัดขาดจากกัมพูชาเลย งานนี้เจ้าเกาหลีเอาจริงเอาจัง สมน้ำหน้าบ่ละบาดนี้เนาะทุกคน เห็นบ่ละเจ้า บ่มีบ่อนอยู่ จุดจบคนที่บ่ซื่อตรงนะทุกคนค่ะ คนที่หวังอยากจะได้ของแต่ของคนอื่นเนาะ เป็นจั่งใดนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ถ้าหากรับชมรับฟังคลิปนี้และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับกันได้เด้อค่ะ ถ้าหากว่าน้องแพรวาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ